อืม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวเกมนะครับ มันจะไม่เหมือนในคอมแต่ไอตัวเนี้ยมันโคตรเหมือนเลย จะมาลองกันว่าตัวเราอยู่ไหน หาตัวไม่เจอ อืม ตัวเราอยู่ไหนนะ นั่นไงออก ออกเกม ออกเกมทำไม อ่ะ เข้าไป รอสักครู่ ก็นี่จะเป็นสกินของเรา ห้าดีพีนะคะ
นี่แมวแมวใกล้ๆ
นะ โอเคค่ะใส่สกินให้ใหม่ จะมาเข้าด่านให้ดูค่ะ อ่า เข้าด่านนี้ไปเลย ยาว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 คิดไปแล้วคอแตกจ้า ตามแล้วก็ดีจ้า โอเค ได้แล้วนะฮะ อ่าดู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  นี่ จะเหมือนเดิมไปแค่น้ำใส ใส่ไหม เออ ก็ใช้ฟองน้ำไหมคะ นี่ค่ะฟองน้ำน้องแนะนำมา อ่า ทำให้ค่ะ
แค่เนี้ยหนังที่เขาให้ หนังที่เขาให้
อืม อืม ก็วันนี้ ขอตัวไปขี้สักแป๊บ ไปแล้วค่ะ เวอร์เวอร์ แค่สิบคนเองก็